เอากองค่ายไว้ดิเมื่อกี้
อืม <laughs>
ร้อน
เก่งน้ำกับท่านทำไม
เพื่อนอะไรนะ
ปลาเปล่าน้ำพรมให้ด้วย เสร็จแล้ว
<laughs>
บอกวันดีว่ามันนี้มันเที่ยวไหน วันนี้วันเสาร์
ที่
วันเสาร์ที่ไหน
ที่แปด
วันเสาร์ที่8เดือนมิถุนายน
อืม
พ.ศ. 2556
วันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้มาทำรายงานเรื่อง
คศคศ
ตู้บริจาค
โอ้ยเอาดีๆกูขี้เกียจไปตัด
วันนี้มาทำความสะอาดวัดนะครับ
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
เดี๋ยวกูไม่ต้องตัด
ม .6/5 โรงเรียนกุมภาวาปี
เอาห้า ไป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 
มีเด็กในรายชื่อไม่มาก็ว่าไปเถอะ
นำทีมโดย Teng Nguang Mix-Sarn คู่
ไม่ม่วง
เขาเล็งตู้บริจาคไว้ตลอด
ไม่ม่วงดังดีอยู่
ไม่มีอะไรตู้นี้ไม่ถึงครึ่ง
ครั้งหน้าค่อยมาเอา
นี่เอาไว้ป่าตรงนี้นี่
ต้องไม่ควรละ
เอาไว้ละ
นี่ไม่กวาดข้าวมะพร้าวนี่
เอาดูหน่อยขึ้นไปบ่ บอกอันนี้นี่ของเขา
ไอ้การตามบ่ไอ้การตามตัวนี้
เหรอ
เป็นห้อนบ่
เอามาขึ้นไปเลยไหม
ปล่อยของกูยิ่งไปยกชุดหนึ่งด้วย เขียวปิ๊ด ประกาศให้รู้ว่ากุมภาวะพัฒนาแล้ว
ว่าบ่สุดในสุดอันยูนิฟอร์มนักเรียนนี่ดูดีก็คือธรรมดา
สุดเวลามันถึงเวลาไป
ถึงเวลาเกิดคลิป
เดี๋ยวมันดูดีก็ขึ้นอยู่
ถึงเวลาเกิดคลิปอ่ะ
ทำอย่างที่จะ
โอ้ย
เราคือว่า
เพราะว่า
เดี๋ยวกูมากวาดพื้นขัดห้องน้ำ
ใคร หาแนวยัดปากมันรู้บ่กี่ทั่วรู้เด้อ
อ่ะ
กองใครอยู่กองใครอยู่กองใครอยู่
มากวาดเบิ้งตู้บริจาค
บัตรกองไทยอยู่บอกดีดีดีเลย
มึงเห็นว่าตอนกล้องถ่ายความเงียบ
ขึมครับกองไทยขึมครับ
พอเวลาหยุดปั๊บ
ว่าไม่เสียเลือดจะแจกเก่งครับไร หรือว่าเสียเลือดในสมองจะแจกแล้วเก่งครับ อาปากก็มากะอา
มันเดี๋ยวผลทำ
เอาเดียว ผู้ใดว่าท่านเอาบอลบ่ เอาไอ้กัน เอาเมื่อลงกับเพื่อนอะไร ยกจะหันมาท้องเหมือนกัน อะไรทำไมมันใหญ่กว่าเดิม
ถ้าไปถอดคุณเนื้อดีวะมันก็จะใหญ่ทุกตรง
เท่าเดิมแล้วเหมือนกัน
โอ้ชาวขาวๆก็พอดีตอนขาว โยกปากขวดเล่นได้บัดนี้ มื่นไหล มันบักง่วง
กินกระป๋องหรือบ่ง่วง
แต่ฟิวดีทันได้มันจบ นี่ดีเนี่ย
กินกระป๋องแล้วก็เอายางงัดให้มันแสบลงกระป๋อง หนีบลงอีก
เออว่ะ เฮ้ยแถวนี้มีพวกร้านเบเกอรี่ป่ะวัด ไปซื้อเศษขนมปังไปให้อาหารปลาปลาช่วยเลย
มองนี่เบิดไปเนี่ย มุมนี้เบิดเหลือมุมใดอีก เบิดแล้ว ถ้าบุญเบิดแล้วเนาะ แล้วเขาก็ไปล้างห้องน้ำด้วยเนี่ย ล้างห้องน้ำได้บ่แม่นไปกินข้าวอัยการ
บ่กล้าขอบอกว่าโอ้มันไก่กูมันไก่กระดูกก็ต้อง
บ่ง่วงถาม
มันก็ปวด
สู้สิล้างห้องน้ำก่อนคือกินข้าวก่อน แกกินข้าวก็ล้างห้องน้ำมันละ
เอาละเอาละ
เอาละเลยพ่อ เอาละเลยพ่อพี่แบบสองอัน แล้วว่าออกหนังด้วยโค้งเลย มึงจะกินข้าวก่อนหรือมึงจะล้างห้องน้ำก่อนเฮ้ยบอกข้างหลังก่อน กินไปล้างไปก็ได้ครับ
เว้ย แต่ว่าน้ำพี่อันเลย
เอาหลอดแล้วพอไปสองอันจุ่มเข้าไป
ไอ้การตามบ่ไอ้การตามเป็นไง
ว่า
เป็นห้อนบ่
มัน
เอามาขึ้นไปไหม
น่าจะกระบะเลย
ก็ไม่ยัง
แม่ตอนนั้น
อันนี้เขาออกมาจากกูเจนี่ใช่ไหม มือกล้องครับนายบอส
ไปกินข้าวก่อนปะ
บอสขาเดียว
ฮะ
ฮะ
ไปกินข้าวก่อนปะ
กินยังไม่แท้ให้มันเสร็จแล้วก็กินทีเดียวจ้ะ
ก็เสร็จแล้วเนี่ยเหรอนี่
โดนอันติวางสกิล
ห้องน้ำไง
ก็อย่าไปกินข้าวก่อนสิ
ใส่ขาข้างหนึ่ง
บอกมันบอกว่ากินตอนเฮ็ดลาวของน้ำเลยก็ได้กินตอนนั้นเราพร้อมกัน
คือตอนมีความมะม่วง
ให้เราออกมาซื้อหลอดแล้ว
คิดภาพได้คิดภาพได้นี่
<laughs>
นี่คืองานต่อไปนะครับเปิดตัวด้วยปัทมชัยนะครับเสียงจะดูกล้องนิดนึงครับ
เมมปากครับเอาไปแปรงก่อน
อยู่ในห้องน้ำนะครับ
ไปไป
ผมไม่อยากรบกวนเวลากินข้าวของคุณหรอกครับผมไปก่อนนะครับ มาห้องต่อไปเลยครับ นี่คืออัยการครับก้มหน้าก้มตารีบครับรีบ รีบครับ MMR 1,800รีบมาก ตอนนี้
มันจะ 6,900
ผ่านมาครับโอ้โหเจอปลั๊กไฟ200 ปีครับนี่ครับปลั๊กไฟ200 ปี งบมาทีละ200,000ครับปลั๊กไฟ200 ปี
น่ากลัวจริง
รถทำไมครับ
ตอนนี้ก็คือ ทำความสะอาดห้องน้ำนะครับผมก็จะทำอยู่ครับแต่ตอนนี้ผมทำไม่ได้ถ่ายแล้วครับเพราะว่าผมเป็นมือกล้อง
วางกล้องไว้ก่อนก็ได้ครับ
อันนี้คือ นันทบุญนะครับคนละห้องไปเลยครับเอาคนละห้องไปเลยไม่มีพัดลมไม่มีแอร์ครับคนละห้องไปเลยเย็นดี อย่าเผลอกินนะครับ อย่านะครับ อย่าผมถ่ายอยู่ครับ อย่าครับ
มา
อย่าเพิ่งครับ
ไปถ่ายไปแอปถ่ายหน่อยไปแอปกับพ่อหน่อย
ถ่ายกับวัตถุเก่าแก่นะครับ
บอ
ถ่ายครับวัตถุเก่าแก่นะครับ ที่นี้ก็คือต้องทำทีละ2คนนะครับ เปลี่ยนกันทำจองคนละห้องไปเลยครับ มีทั้งหมดกี่ห้อง1 2 3 4 5 6พอไหมครับ5ห้อง
หก
ครับคนละห้องครับ ผมห้องแรกนะครับ
แฟร์
ห้องแรกเปิดได้ไหมนี่ อ๋อครับได้ครับ ห้องนี้มีแบบว่าทำไม่ได้นะครับ มีของ แต่ผมไม่อยากถ่ายว่าเป็นอะไรนะครับ เปิดดูก็ได้ครับเปิดดู นี่ครับ คนเปิดนะครับ จะมีของรักของณัฐวุฒิอยู่ อ๋อก็ ห้องนี้จะเป็นห้องอาบน้ำของเจ้าอาวาสนะครับ อันนี้เป็นห้องของโยม
เดี๋ยวเฮียเนี่ยส่งหมดแล้ว
เอาผมขอส่งให้รัฐศาสตร์ครับ มือกล้องครับ แล้วก็บรรยายอะไรนะครับ
อ๋อครับไม้กวาด
เขาเรียกไม้กวาดหรือไม้กวาด เอออย่าไม้กวาดครับ
ก็มันตกราวนะครับ
โอ้โห
ของดีกันเลย
มังกี้คิงพร้อมจะออกของแล้ว
อ๋อมึงเอาอะไรไปถูมะนาว มึงเอาอะไรไปถู
สงสัยเขาจะเอาเท้าถูครับ
ตากล้องนะครับตากล้องอะไรนะครับ เอาอะไรไปถู เอาโพงบ่ โพงอย่างนี้บ่
ได้แบบโอ้
ไม่มีไปขอวะไปขอมาหน่อยครับไปขอมาผงซักผ้าก็ได้
อ้าว พื้นที่เหลือน้อย
บอสบอสปัก
ห้องน่าไม่น่าทำหรอก
สงสัยเมมจะเต็มแล้วนะครับเขาบอกว่าพื้นที่เหลือน้อยมาก
น่าทำอยู่
เหลือน้อยเต็มทีแล้ว
งานสุดท้ายนะครับถ่ายให้มีประโยชน์ที่สุดนะครับอยากถ่าย
สงสัยคงจะพอแค่นี้แล้วมั้งครับ
เสื้อผมเปียกครับ
ถ้ามันเต็มมาคงไม่ได้ลากันแล้ว
สไลด์ครับ
ที่จริงอยากจะต่อนะครับแต่หมดแล้ว <laughs>
ยังไป
เดี๋ยวอย่างงู
ยอมไป
ออกเดินทางอีกครั้ง เปิดหัวใจอีกครั้ง วิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกล แต่ต้องมีสักวัน ที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ อ๋อ โปรดส่งมือให้ฉัน โปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้มปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ